ประธานวิปรัฐบาลนะคะก็มั่นใจค่ะว่าสมัยหน้านะคะประชุมสมัยหน้าเนี่ยนายกอุ๊งอิ๊งจะมาตอบกระทู้ในสภาแน่นอนและมั่นใจว่ารัฐบาลอยู่ครบเทอมไม่มีอะไรน่าหนักใจบอกว่าปัญหามีไว้แก้ค่ะ นายวิสุทธิ์ชัยนรุณจากพรรคเพื่อไทยในฐานะคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลให้สัมภาษณ์กรณีที่ผ่านมานางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีไม่เคยมาตอบกระทู้ในสภาเลยนายวิสุทธิ์บอกว่าในวันที่นายกรัฐมนตรีมีภารกิจตามข้อบังคับนายกรัฐมนตรีสามารถมอบให้ผู้ที่เกี่ยวข้องหรือกระทรวงที่รับผิดชอบมาตอบกระทู้แทนได้ซึ่งในฐานะนายกรัฐมนตรีต้องรักษาภาพรวมของประเทศหากถามเฉพาะกระทรวงก็ต้องให้กระทรวงนั้นๆมาตอบและเชื่อมั่นว่าสักวันค่ะนายกรัฐมนตรีคงจะมาตอบกระทู้ไม่ใช่เรื่องที่น่ากังวลอะไรถามว่านายกรัฐมนตรีจะมาตอบกระทู้สมัยหน้าหรือไม่นะคะนายวิสุทธิ์บอกว่าอยากให้มาเหมือนกันแล้วก็เชื่อว่าท่านมาอยู่แล้วค่ะถามถึงกรณีผลสำรวจของนิด้าโพลอาจเป็นปัญหาหรืออุปสรรคสำหรับรัฐบาลหรือไม่นายวิสุทธิ์บอกว่าปัญหามีไว้แก้ไม่ใช่เรื่องที่น่าหนักใจอะไรเชื่อมั่นว่ารัฐบาลอยู่ครบเทอมแม้จะเป็นรัฐบาลที่มีหลายพรรคแต่นายกรัฐมนตรีในฐานะผู้นำก็ได้มีการประสานงานและกระชับความสัมพันธ์กับพรรคต่างๆค่ะ